บ้างแล้วนะ3อย่างและอย่างที่1คือ รายได้2คือ2ราคาสินค้า3ค่านิยมหรือรสนิยมคือค่านิยมก็คือสิ่งที่เขานิยมหรือความชอบของแต่ละคนใช่ไหมในสินค้าแต่ละอย่างนั่นเอง ดูต่อ อ่านว่า โฆษณาการโฆษณาสินค้านั่นเองนะคะ สินค้าและบริการที่มีการโฆษณาเนี่ยจะได้รับการพิจารณาแล้วก็เลือกซื้อมากกว่าสินค้าที่ไม่ได้โฆษณาใช่หรือไม่ใช่ ทำไมอ่ะ การโฆษณาแสดงว่าเราจะต้องพอมีความรู้เกี่ยวกับสินค้าชนิดนั้นไหม มีไหม มีอย่างเช่นอะไรดี นมถั่วเหลืองเชอแตมบอกนมถั่วเหลืองอย่างเช่นนมถั่วเหลือง คุณไม่ได้เอ่ยยี่ห้อนมถั่วเหลืองยี่ห้อ A กับยี่ห้อ B นมพอแล้วเอาสองยี่ห้อพอเปรียบเทียบแค่สองยี่ห้อยี่ห้อ A เนี่ย เขามีการโฆษณาเยอะมากเลย ยี่ห้อ A เนี่ยโฆษณาเยอะเยอะในทึ่ง ออกทีวีออกวิทยุลงในอินเทอร์เน็ต ใช่ไหมคะทำให้คนเนี่ยรู้จักนมยี่ห้อนี้มากว่านมเนี่ยมีคุณภาพดีรสหวาน ให้ความสูงอะไรอย่างเงี้ยสมมติ นมยี่ห้อ A เนี่ยโฆษณาทุกสิ่งอย่างเลยแต่นมยี่ห้อ B ไม่ได้โฆษณาอะไรเลยแต่ว่าไปตั้งขายอยู่ตามท้องตลาดถามว่าคนจะเลือกสินค้ายี่ห้อไหนมากกว่ากัน ทำไมอ่ะ คนจะมักจะเลือกสินค้ายี่ห้อ A มากกว่าใช่ไหมคะถ้าเทียบจากราคาก่อนนะเขาก็จะเทียบจากราคาถูกไหมถ้าราคาเท่าๆกัน เผลอๆสินค้ายี่ห้อ A จะแพงกว่าอีกนิดหน่อยด้วยซ้ำใช่ไหมถ้ามีราคาเท่ากันใกล้เคียงกันเนี่ยคนก็จะดูในสิ่งที่เขารู้จักถูกปะ เมื่อมีการโฆษณาเรารู้จักไหม รู้ใช่ไหมแต่ถ้าไม่ได้โฆษณาอะไรเลยเรารู้จักไหม ไม่รู้จักทั้งๆคุณภาพของสองสิ่งอาจจะเหมือนกันก็ได้เป็นนมที่มีลักษณะเหมือนกันเลยคุณภาพเท่ากันอย่างเงี้ยปริมาณที่มีในการที่ใส่มาในการขายก็เท่ากันแต่คนรู้จักสินค้าชนิด A มากกว่าใช่ไหมคะเพราะคนรับรู้ข่าวสารได้เยอะกว่านั่นเองมันก็เลยทำให้สินค้าชนิด A เนี่ยขายดีกว่าสินค้าชนิด B ใช่หรือไม่ใช่คนให้ความนิยมมากกว่าใช่หรือไม่ใช่ งงไหม ไม่งงเพราะฉะนั้นการโฆษณาก็คือทำให้เรารู้ถึงสินค้าชนิดนั้นๆเข้าใจสินค้าชนิดนั้นๆใช่ไหมคะ ดูต่อคิดว่ามีอะไรอีก4อย่างแล้วเนี่ยอย่างที่5คิดว่าเป็นอะไรนะ เป็นไรคะ อนันตเดชเป็นไรคะอย่างที่ห้าอะไรดี ทราบไหมคะ มาดูซิต่อไป ความเชื่อเป็นยังไง ความเชื่อก็จะมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการเลือก บริโภคสินค้าแล้วก็บริการ เช่น อะไรดีนะ เอาเป็นของที่มันสามารถทานได้ดีกว่า อย่างเช่น ขนม อย่างเช่น เดี๋ยวสิ <laughs> ความเชื่อนะคะ อย่างเช่นนมกลับมาเรื่องนมเหมือนเดิม นมวัว กับนมถั่วเหลือง นะนมวัวกับนมถั่วเหลืองคนเนี่ยมีความเชื่อว่านมถั่วเหลือง มีประโยชน์กว่านมวัว แสดงว่าคนมักจะนิยมเลือกบริโภคนมถั่วเหลืองหรือนมวัว นมถั่วเหลืองหรือนมวัว นมถั่วเหลืองเพราะเขาคิดว่ามันมีอะไรมากกว่า มีประโยชน์มากกว่าสามารถทำให้ร่างกายเราแข็งแรงได้มากกว่านั่นเองทั้งที่จริงหรือไม่จริง ไม่รู้เราไม่สามารถตัดสินได้แต่เหมือนจะ แล้วแต่นมแต่ละชนิดหรือของแต่ละชนิดก็จะมีประโยชน์มีคุณและโทษพอๆกันนั่นเองนะคะ ต่อไป พร้อมยัง ต่อไปคิดว่ามีอะไรมีความเชื่อมาแล้วเนี่ย มีอะไรอีก อะไรคะคุณภาพไปหรือยัง คุณภาพไปหรือยัง
ของว่า5/3ครับ
คุณภาพไปหรือยัง ไปแล้วต่อไปข้อที่6คือ
ฤดูกาล
ฤดูกาลเกี่ยวอะไรด้วยกับการเลือกสินค้า
ฤดูกาลที่มีสินค้าชนิดนั้นๆจะมีสินค้าชนิดนั้นๆวางขายเยอะ
อ๋อฤดูกาลที่มีสินค้าชนิดนั้นๆออกมามากๆก็จะมีสินค้าชนิดนั้นๆขายเยอะใช่หรือไม่ ก็ใช่นะก็ถูกนะแต่อันนี้ยกตัวอย่างให้ง่ายขึ้นอีกนิดนึง เช่นในฤดูฝน ผู้คนต้องการใช้ร่มหรือเสื้อกันฝนมากจึงทำให้อุปกรณ์นั้นขายดี ใช่ไหม อย่างเช่นหน้าร้อนช่วงเมษาที่ผ่านมาอากาศร้อนไหม อากาศร้อนไหมร้อนเพราะฉะนั้นสินค้าที่ให้ความเย็นก็จะขายดีแทบทุกอย่างเลยหนึ่งคือ แอร์มีแอร์มีพัดลมมี ไอติม พัด น้ำแข็ง น้ำ เห็นไหมสิ่งต่างๆเลยตู้เย็นใช่ไหมคะสิ่งเหล่านี้ก็จะขายดีขึ้นเพราะเป็นความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้นใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ใช่นั่นเอง มีอะไรอีกที่เกี่ยวกับฤดูกาล ฤดูหนาวอะไรจะขายดี เสื้อกันหนาวนะคะ ผ้าห่มถุงมือถุงเท้า สิ่งเหล่านี้บางทีถ้าอยู่ในช่วงฤดูกาลสมมุติเป็นฤดูหนาวคนก็จะเอาอะไรเป็นที่ตั้งอันแรกก็คือความต้องการคือต้องการสิ่งของที่มาทำให้ร่างกายอบอุ่นนะทีนี้เดี๋ยวสิเมื่อกี้เราพูดไปแล้ว ทีนี้เราดูว่าเราต้องการสิ่งที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นเราจะเปรียบเทียบของสิ่งนั้นได้ยังไง ก็ต้องดูจากอะไรค่านิยมหรือรสนิยมใช่ไหมความสวยงามของของว่าเอ้ยมันสวยไหมเขาใช้กันหรือเปล่าดูซิว่ามันมีราคาเท่าไหร่ดูซิว่า อะไรอีก เขามีการโฆษณาชวนเชื่อไหมถามว่าสิ่งต่างๆนี้มันเกี่ยวข้องกันไหมคะมันสืบเนื่องกันไหมสืบเนื่องกันนะเช่นเดียวกับฤดูกาลสุดท้ายหนึ่งอย่าง อีกหนึ่งอย่างคือ คุณภาพ คุณภาพของสินค้านะคะจะจูงใจผู้บริโภคให้เลือกซื้อสินค้าชนิดนั้นๆได้ ใช่ไหมคะเพราะว่าคนมักจะซื้อสินค้าที่มีคุณภาพดีหรือไม่ดี ดี อย่างเช่นกบเหลาดินสอ มีกี่ยี่ห้อ มีมากมายหลายยี่ห้อเลยใช่ไหม มีมากมายหลายแบบเลยแต่ว่า สมมุติว่าเด็กชายหนึ่งซื้อแบบ ปั่นเองมา แบบปั่นเองคือเราใช้มือหมุนนะเป็นเครื่องเหลาดินสอที่ใช้มือหมุนเด็กชายสองซื้อ กบเหลาดินสอที่เป็นแบบมอเตอร์ใส่เข้าไปแล้วหมุนเลยเด็กชายสองอันพอ เดี๋ยวงงเดี๋ยวครูงงเองมีสองอันเด็กชายกกับเด็กชายขอเวลาเอามาใช้ในห้องเรียนเพื่อนๆก็จะขอยืมใช้ถูกไหมทีนี้ก็เกิดการดูแล้วว่าอันไหนมันใช้ง่ายกว่ากันนะ อันไหนใช้ง่ายกว่า อันไหนอันขอคือเสียบเข้าไปแล้วมันหมุนเองใช่ไหม แต่ว่าพังง่ายไหม ง่ายถามว่าของมีคุณภาพไหม มีแต่ว่ามีน้อยกว่าแบบไหนแบบหมุนเพราะว่าแบบหมุนมันจะมีความแข็งแรงกว่าใช่ไหมเพราะเขาสร้างมาเพื่อรับน้ำหนักมือได้ใช่หรือไม่ใช่งงไหมเนี่ยคุณภาพสินค้า อย่างเช่นอะไรดี เอาอะไรอีกดีรองเท้า นักเรียนใส่รองเท้าไหมคะ ใส่ รองเท้าบางอย่างเนี่ยโฆษณาสวยหรูมากเลยแต่เวลาเอามาใส่แล้วใส่ได้ไหมไม่ได้เพราะว่าเขาทำมาเนี่ยอาจจะเล็กไปปลายอาจจะเล็กใช่ไหมแต่บางยี่ห้อเนี่ยไม่ได้โฆษณาเท่าไหร่ แต่ว่าสามารถสวมใส่ได้สบายมีคนใส่เยอะเพราะว่ามีคุณภาพดีกว่าหรือน้อยกว่า ดีกว่านั่นเองอันนั้นคือสิ่งที่เขานำมาเปรียบเทียบ นะคะปัจจัยที่นำมาเปรียบเทียบสินค้ามีทั้งหมดกี่อย่างนะ7 อย่าง 1คือ
รายได้ของผู้บริโภค
2
ราคาสินค้า
3
ค่านิยมหรือรสนิยม
4 5 6 7 8มีกี่ข้อ7ข้อนึกว่าจะมี8มาด้วยใครจะคิดเพิ่มมามีไหม ความอยากได้ใช่ไหมความอยากได้ใช่ปัจจัยในการซื้อไหมคะ ไม่ใช่นะดูต่อ เมื่อเราจะซื้อสินค้าหรือมีความต้องการสินค้าเนี่ยเราไปดูแล้วเปรียบเทียบแล้วสิ่งที่เราจะดูอีกหนึ่งอย่างก็คือ อะไร เครื่องหมายรับรองมาตรฐานสินค้าหรือบริการ ถ้ามีเครื่องหมายเหล่านั้นแสดงว่าสินค้าและบริการมีคุณภาพไหมคะ มีอะไรบ้างล่ะ เขียนค่ะ มีอะไรบ้าง ที่เรารู้จักมีอย.มีอะไรอีก อะไรนะอย.ย่อมาจากอะไร อะเอาจริงๆเอาจริงอย.ย่อมาจาก อาหารและยาไม่ใช่ออยอย.ย่อมาจากอาหารและยา และมีอะไรอีก ฮะ คุณภาพอ่ะเป็นเครื่องหมาย ฮะมอกย่อมาจากอะไร มอกย่อมาจากอะไร เป็นเครื่องหมายอะไร
เครื่องหมายรับรองสินค้าอุตสาหกรรม
เป็นเครื่องหมายรับรองสินค้าเป็นเครื่องหมายรับรองที่สินค้าชนิดนั้นเนี่ยมีมาตรฐานหรือไม่มีเกี่ยวกับสินค้าด้านอุตสาหกรรม บ้านใครมีหมวกกันน็อกบ้าง เอาลองกลับไปดูที่บ้านนะว่าที่บ้านตัวเองหมวกกันน็อกที่บ้านเนี่ยมีเครื่องหมายมอกหรือเปล่า
ไม่มี
มอกเป็นยังไงเป็นเครื่องหมายยังไง เป็นรูปอะไร
เป็นรู